สวัสดีครับท่านผู้ชม มื้อนี้ เช้านี้วิถีไทยบ้านท่าแฮ่กสิพาท่านผู้ชม มาชมไม้มงคลอีกประเภทหนึ่งครับ เปิดโทสวยสดงดงามครับท่านผู้ชม และกะเป็นไม้ฟอกอากาศพร้อมได้ท่านผู้ชมเอ้ย หลายคนก็บอกว่าวิถีไทย ต้นไม้มงคลต้นนี้น่ะ ปลูกไว้ที่บ้านก็จะเป็นมงคลแก่เจ้าของบ้านเจ้าของเรือนนะเจ้าคะ บางคนก็บอกว่าปึ้งต้นนี้แหละเวลาที่เราปลูกแล้วก็ไปไว้ในห้องนั่งเล่น ในห้อง ต้อนรับแขกนี่มันก็จะเป็นไม้ฟอกอากาศนะวิถีไทยบอกเป็นไม้ฟอกอากาศพวกสีทาเล็บ สีทาห้องอย่างนี้ เป็นไม้ฟอกอากาศอย่างดีเลยนี่เพราะฉะนั้นแล้วนี่เป็นไม้มงคลเป็นสิริมงคลแก่เจ้าของบ้านเจ้าของเรือนและก็ยังเป็นไม้ฟอกอากาศ หลายคนก็จะบอกว่าอันนี้แหละค่ะปลูกไว้ที่บ้านก็มี เป็นไม้สวยงามประดับสวน ประดับห้อง ปาทิโท เป็นไม้มงคลที่มีความสวยงามจัดสวนได้สวยค่ะ แล้วก็ ที่สำคัญก็คือเป็นไม้เศรษฐกิจด้วย เวลาที่เราเพาะปลูกเราก็ขยายพันธุ์ใส่กระถางแล้วก็เอาไปขายที่ตลาดหรือไม่ก็ขายที่บ้านค่ะติดป้ายติดราคาติดชื่อไว้นี่มันก็จะทำให้ สรรพคุณหรือว่าในเรื่องของคุณค่าในเรื่องของ เมตตามหานิยมหรือว่าไม้มงคลนี่มันก็สิให้มีราคาขึ้นคนก็สิถามซื้อเนาะ ปาแล้ววิถีไทยรู้จักชื่ออันนี้หรือเปล่าพูดมาตั้งนานสองนานแล้วบางคนก็บอกอยากฟังซื้อบอกเคยเห็นจักเทื่อบางคนนะบางคน ไม่เคยรู้จักเคยเห็นแต่ไม่รู้จักชื่อค่ะอันนี้คือต้นอะไรวิถีไทย วิถีไทยก็เข้าไปเซิร์ชเบิ่งในเน็ต อยากคืออยากคล้ายๆต้นเศรษฐีเรือนใน ท่านผู้ชม แม่นบ่ล่ะ เพราะว่าถ้าเบิ่งแล้วนี่พิมพ์เข้าไปใน Google เศรษฐีเรือนในมันสิปั๊บขึ้นมาเลย เป็นใบที่มีขึ้นมาแหลมๆนี่ออกมา นี่ จากต้นเนาะ แทงช่อเป็นเงาเป็นเงาขึ้นมาและก็มีลายนี่สีเขียวจะอยู่ตรงกลาง เป็นปื้นใหญ่ๆและก็สีขาวนี่จะ ขีดอยู่เป็นขอบรอบนอกสวยงาม สวยงาม เขาเรียกเศรษฐีเรือนใน แล้วบางคนก็บอกว่าเอ้า ไม่ใช่เศรษฐีเรือนนอกเหรอเศรษฐีเรือนนอกก็มีค่ะแต่ว่าจะเป็นใบใหญ่กว่านี้ออกเป็นสีเหลืองอ่อนๆมีสีเขียวตรงกลางสีเหลืองอ่อนๆอยู่ด้านข้างเป็นใบใหญ่ต้นใหญ่นะอันนั้นคือเศรษฐีเรือนนอก อันนี้ถ้าหากว่าข้อมูลบ่ถูกต้องวิถีไทยก็ขออภัยเนาะท่านผู้ชมโตใดเป็นเศรษฐีเรือนนอกโตใดเป็นเศรษฐีเรือนใน ก็มาแชร์ประสบการณ์กันแต่ว่าวิถีไทยก็บอกว่าตัวนี้ก็คือเศรษฐีเรือนในเพราะว่ามันน้อยมันน้อยน้อยน้อยสังเกตง่ายๆถ้าเป็นเศรษฐีเรือนในนี่จะเป็นใบเล็ก ลักษณะคล้ายๆกันแต่เศรษฐีเรือนนอกจะเป็นใบใหญ่ แต่ลักษณะคล้ายๆกันสีเหลืองอ่อน ตรงกลางสีเขียวนะนั่นเศรษฐีเรือนนอกเป็นใบใหญ่ทรงใบใหญ่ หรือว่าถ้าหากบ่แม่นก็ขออภัยหลายๆเด้อท่านผู้ชมหรือว่าสิเป็นตัวนี้เศรษฐีเรือนนอกแล้วตัวนั้นเป็นเศรษฐีเรือนในก็ มาว่ากันนะครับเนาะขออภัยหลายๆสำหรับมื้อนี้วิถีไทยก็มาแชร์ให้ได้ชมว่านี่ก็คือหนึ่งในไม้มงคลที่ปลูกไว้แล้วบอกว่าสิเป็นเศรษฐีเรือนนอกหรือเศรษฐีเรือนในก็มีความสวยงามเป็นไม้ฟอกอากาศ และก็เป็นไม้เศรษฐกิจสามารถทำรายได้ให้กับเจ้าของบ้านนะครับเนาะ สำหรับมื้อนี้ก็ขอให้โชคดีอยู่ดีมีแฮงสำหรับท่านผู้ชมที่ติดตามวิถีไทยบ้านท่าแร่ ให้ปราศจากโควิด -19 ไปไสมาไสก็ให้สวมหน้ากากอนามัย เว้นระยะห่างล้างมือด้วยเจลหรือสบู่นะครับอย่าประมาท อย่าประมาทและก็ขอให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ท่านเคารพนับถือ ปกป้องคุ้มครองท่านให้พ้นจากโควิด -19 สำหรับมื้อนี้ ขอบคุณมาก สวัสดีครับ ท่านผู้ชม ป้าอยากมีดอกเลยท่านผู้ชมไอ้นี่ รู้สึกว่าจะมีดอกเล็กๆช่อดอกขึ้นมาเห็นไหมนี่ แทงช่อดอกขึ้นมานิดหน่อยเนาะ นี่ เขาบอกว่าต้น ว่านมงคลไม้มงคล ถ้าหากว่ามันสิออกดอกออกผลนี่ก็สิเฮ็ดให้เจ้าของเฮือนเจ้าของซาน ได้ มีโชคมีลาภแม่นบ่ท่านผู้ชม อันนี้ก็เป็นความเชื่อของโบราณแต่ก็บ่เป็นหยัง ขอแต่ให้อยู่ดีมีแฮงเนาะท่านผู้ชมเนาะสุขภาพแข็งแรงก็โอเคแล้วครับได้เบิ่งสิ่งสวยๆงามๆซาบซ่านเข้าไปในร่างกายของเฮามันก็สิดีกว่าที่เฮาเบิ่งสิ่งแห้งแล้ง ต้นไม้แห้งๆบ่มีสีสันอันนี้เฮามาเบิ่งนี่มีสีสันมีอินซูลินมีมันหยังก็คลอโรฟิลเขาผ่านทางสายตาเขาเรียกว่าเสพ คลอโรฟิลล์สีเขียวสิ่งสวยงามเข้าไปผ่านสายตาของเฮาเฮ็ดให้ร่างกายเฮามีความสดชื่น เอา ก็เอาไว้แค่นี้สำหรับวิถีไทบ้านท่าแร่มารีวิวไม้มงคล ให้ท่านผู้ชมได้เบิ่งตอนเช้าๆนี่ อากาศรุ่งอรุณยามเช้าเนี่ยเห็นบ่เนี่ยเสียงนกเสียง อันนั้นผู้ ท่ามกลาง ผลหมากรากไม้ บักหุ่ง <laughs> เอาสำหรับเช้านี้ขอบคุณมากสวัสดีครับ ท่านผู้ชม